สวัสดีครับผมยินดีรับสู่รายการ Stagflation ผมวันนี้คุณอยู่กับรายการเอ่อ Minecraft ครับผมก็ทำยาเช่นเคยครับผมก็ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำยาของ ยาอะไรไม่รู้อะต้องให้ท่านดูกันเอาเองแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึงแม่งค้างโทษโทษ แล้วก็เอ่อตาแมงมุมดองทำจากอ๋อ ก็ อันนี้ก็คือทำขวดน้ำปกติมาครับผม แล้วก็ทำตาแมงมุมดองครับผมก็วางไว้เช่นเคย เอาน้ำตาลไว้นี่แล้วก็เอา หินแดงไว้นี่ครับผมเอ้ยเดี๋ยวก่อน ตายมุมดองทำไงวะลืมผมลืมแล้วเนี่ยเห็ดเอาชิบหายเห็ดไม่มี
อืม
ตายห่าแล้ว คุณมีเห็ดไหม
ไม่มีเห็ด ดูก่อน
<laughs> ความซวยผมไม่มีเห็ด <laughs> ต้องขอไว้โดยที่เราต้องต้องรีบหาเห็ดก่อน
อ๋อ อ๋อรู้แล้ว
มีเหลือไหม
ยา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 
<laughs> มีเหลือไหม
อ่าฮ่า ไม่มี
<laughs> โอ้มาฮ่า
มีแต่เห็ดแดง
แล้วเห็ดเห็ดธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวค่อยจิเจอแล้ว ครับผมแม่งโคตรเหนื่อยเลยไปหายามาเนี่ยโอ้ยเอาเชียแหลกอีกโอ้ยทำไมมันแหลกวะแม่งเอ้ยอาจจะแหลกก็แหลกแม่งเอ้ย ครับผมก็ เอาคาร์บก่อนครับเอาตาแมงมุมใส่ช่องบนครับเอาเห็ดใส่ครับ แล้วก็ชูก้าใส่ตรงนี้ครับผม ก็ได้ตาแมงมุมดองมาโอเค เมื่อกี้เราทำเออไม่ใช่ดิต้อง ทำต่อเลยนะครับก็ ใส่ที่แท่นปรุงยาผมเอาเอายาขวดน้ำใส่อ่าตาแมงมุมดองใส่เลยครับ ขวดน้ำธรรมดานะผม รอสักครู่ในการปฏิสนธิมันให้มันออกมาเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ เร็วๆสิ รอสักครู่นะผม อ้าวก็ได้มาเป็นยาแห่งความอ่อนแอครับผม อันนี้คือยาพิษของแท้ครับผม ลองกินดูไหมครับ เงียบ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  มีผลทำให้อ่อนแอ อ้าวคุณหนุ่ยมันเป็นยาอ่อนแอว่ะคุณมันไม่ใช่ยาพิษว่ะ
คุณใส่อะไรกับอะไรเข้าไป
ถูกแล้วถูกแล้วเหมือนเดิมอะแหละแต่ว่าเป็นน้ำธรรมดากับไปนั่นอะกับแมงมุมดอง มีผลเป็นทำให้เกิดผลอ่อนแอครับผมคือทำให้เราโดนตีแล้วเลือดเยอะเยอะผิดปกติครับผมก็ มีผลทำให้เวลาหนึ่งหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งครับผมโอเค
มีผลอยู่สองด้านทำให้เรา อ่าโดนคนอื่นตีแรงขึ้นไอ้ยโดนคนอื่นตีเลือดเราจะลดเร็วกับ เราตีมอนแล้วไม่ค่อยตาย
นั่นแหละครับ
มีสองประโยชน์
ตามนั้นครับผม
มีข้อเสียอยู่สองประโยชน์
เดี๋ยวมันเขาเรียกเขาเรียกว่าประโยชน์แล้วนะ
นั่นคือประโยชน์ประโยชน์ของ monster
กินก่อนมันไม่จำเป็นจะได้ใส่น้ำเพิ่มโอเค
ข้อเสียของเรา
ข้อเสียของเราประโยชน์ monster ครับผม ก็ติดตามมาในคลิปหน้าครับผมว่ามีอะไรมานำเสนออีกนะผม
ใช่